จะเป่าให้ก่อน
เลขสอง
Happy birthday to you
ดูอย่างนี้สี่
Happy birthday to you
มันเลขสี่หรืออะไรของมัน
Happy birthday
ก็บอกแล้วทูไร
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ทำงานยังไม่ถ่ายรูปเลย
เรื่องมากมากเลยอ่ะ
ตบมือไม่ทันเลย
ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาจุดใหม่แล้วจะเป่าให้เร็ว
ไม่
อ่ะถอดถอดอ่ะทำพิธีตัดริบบิ้น
ด่ามากกว่านี้
เปิดร้านเร็ว
ๆ
ตบมือไม่ทันเลย
ๆอุ้ย เดี๋ยวอารามมันดังไหมเนี่ยไฟไหม้
เทียนมา
ทำอะไร
ปากฉันก็จะเป่าเหมือนกันเนาะ
เอาเดี๋ยวจะ
เอา
ให้
เดี๋ยวเขาทำพิธีตัด อ่ะ ตัดริบบิ้นอะไร
วันนั้น
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
ก็แก่ก่อนสิคะ
ถ่ายรูป
คุณหญิงหม่อมสี
ไม่ต้องแก่
แม่ก็ต้องใส่จาน
แหมมันจะได้แก่แล้วจะเอาออก
ใส่มือถือดอกไม้บ้างให้เสียงเคยเอานังเอานังคุยกันก็ยังมวนกันส่งคืนเดินทางนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วบอสาธุเรื่องคุณทอดไม่ได้ หัวใจมอบนะกุหลาบสีแดงความรักวาเลนไทน์เจ้าเกียรติของพี่สบายเจ้าเกียรติของพี่สบายมันเป็นกันตายนะฉันก็ยอมยอมไหลสิล้นเมื่อไหร่สิวันโดนจันทร์บนฟ้า กระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนก็ตามแต่ลงลงเดินเดียว ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงมา วันไหนก็ฉันเจ้าจงคืนมา
เจ้าของวันเกิดนั่งเล่นโทรศัพท์
คืนเมื่อบานคืนสายมันเก่าก็เห็นว่าเจ้าจึงเจ้าอย่ารอให้คิดก็คนส่งเด้อนะให้คิดก็คนส่งเด้อนะเพื่อนควรจะส่งเด้อนะงอ ให้ส่งคืน เด้อนะ
อะไรอะไร
เพื่อไป อย่างน้อยมีเงาใจ เมื่อเข้ามาฉันจะไป
ฉันจะไป
ยังจำไม่ได้
เออไป
รู้ดีแก่ใจ
ไม่มีเพื่อน
ข้างในที่เธอ
ไม่ต้องมา
เฝ้ารอ พบเจอ ฉันเพียงต้องการให้ทำเพื่อเธอ ไม่อยากจะพบ เธอเป็นไรไหม ถ้าฉัน
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ ให้ฉันช่วยเธอ เธอมีอะไร
เจ้าภาพหลับแล้วอ่ะ
ของเธอจะมาให้ฉัน นั่งเป็นเพื่อนไป อย่างน้อยมีกำลังใจ เมื่อเข้ามาฉันจะไป
อะไรจีบกันอยู่ละ อะไร อะไรเร็ว
เดี๋ยวมันสิเริ่มเร็ว
ให้ ตื่นจากฝันที่มันพอดี ลืมตาตาที่อย่าไปสนคำคนเมาเกิน ออกจาก
ตัวเรา เพลงเศร้า เราแต่แท้ แต่ว่าเน้นเรา เอาไปมันเสีย
ไม่งั้นก็เรียกเฟซบุ๊กเหรอ เฮ้ย ส่วนแมงแนนด้วยนะแม่เต้นละลิกละลี แม่ละลิกละลีเลยอยู่ไหนอ่ะ
ก็หัดสบายก็หัดใจไม่ต้อง
นักร้องอะไรก็กลัวไหมอ่ะ
เราก็เอาสักหน่อยไม่เราหัวใจก็มัวแต่ฝืนร้องเพลง จะไปร้องเพลงของฉัน
โอ้
อายาสองได้
อ่ะจบก็ได้จบก็ได้ร้องให้จบกัน